ยังอ่ะนะยัง
สบายดีพ่อแม่พี่น้องแม่น้องแทนก็ฮอดเฮือนเป็นที่เรียบร้อยเลย ได้บ่หลายดอก ก็สิได้หลายกะย่าเพิ่นเอาให้ <laughs> แม่น้องแทนก็บ่เคยขุดเนาะ เพราะว่าย่าเพิ่นเอาให้มาใส่ขี้คอมันออก
ได้อยู่ แยงด้วยค่ะ
เขาอันนั้นได้เอิ้นสิแล้วแหละ
ยัง
ครึ่งเลย
ย่าเพิ่นว่าให้
สิแล้วแล้ว
เอา
สิแล้วแล้วเอิ้นยังเพราะว่า
ย่าเพิ่นว่าให้เอาขี้คอมันออก
บัดครึ่งเลยเพราะว่า สิแล้วเลย
แล้วแต่เนาะผู้ลางคนก็เบาออกผู้ลางคนก็เอาออก
เราบ่เคยกินเบ้อ
โอ้ยแม่บักเทนพากิน
มันละแซ่บ
ตะกี้ไปสิไปกินแม่
ตะกี้เขาขาย โลละ100แม่น้องแทนเคยไปร้อยเอ็ดเข้าไปใต้นั้น แต่เธอละเครื่องคุเครื่องคุแม่งันกีซอนนี่นะ
โอ้ยทา
แบบเขาอาดเสียงเลยเข้าไปใต้ไผ่ใส่ ลายได้ลาย มันสิมาตามดินหรือมาตามได้แม่น้องแทนก็บ่ฮู้คือกัน
กี่ให้หน้าแม่เฒ่านี่ก็หนาวๆนะ มันเหาะนี่ให้หน้าทางใต้ หมองนองน้ำนะ หน้าหาเฉินนองน้ำนะ
แม่เจ้ากินชุบเจ้ากินมื้อนะมื้อเราก็ใส่แนวนี้บ่แม่
จักบ่ได้เบิ่งคอเบิ่งหัว
อีหยังก็เดี๋ยวนี้บ่โอ๊ย กบไม่ใช่มี
กบบ่มีดอกกบเบิดเลย
กบเบิดแล้ว กบบ่มีกบบ่มีมันเบิดแล้ว
มันอยากใส่หยัง
ใช่แล้วครับ เพื่อกูสิมือ
เพื่อเขาสิแล้ว
น้องแทนกำลังสินอนแม่น้องแทนก็ห้องก็ย่างฮอดกับข้าวย่า
นอนอย่าลุกอย่าลุกนะ
เพื่อสิที่อันพาอัด
ไปกับข้าวย่า มื้อหน้าไปใหม่
มา ลงมาบ่เห็นกินเลย มา นอนนี่
เช้าแม่เพื่อขัวเขาขัว
ลงมา
ขัวเขาขัวเขาขัวเบิด
นอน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 
ต้องเว้นแต่บ่มีผู้อยู่น้ำลาน เผาอูรานลานนอนค่ะ
ยามค่ำมันนอนไว้
ดีแล้วค่ะมามันหาย
ไม่หรอก
เอามันนอนแล้วนะค่ำมาแล้วก็ให้มันบ่อยากนอนก็อย่างมัน
เดินมายกขึ้นเอินคุณลุกก็ได้
อยู่ไหน
เอาหำนี่เขาบู
ผู้ลางคนก็บ่ออกผู้ลางคนก็ขัวสุกไปนำกัน
ตกอยู่แล้วมันต้องตกใจ
นี่ขี่มัน
นอนนอนอย่าไปว่าของเขา
ขี่คอมัน
เหาะอยู่ใช่มันยังกินอยู่
นอนหางขางแยกใส่เขา กล้วยมันเองกล้วยมันก็เลยมันจะไปกินนั่นนี่
ลงไปสอน
เฮ้ยแล้วมันเลี้ยวไปหามึงมึงไปว่าของกู
อ่ะนะ น้องหันนั่นได้แม่น้องอันตัวอันภาคอัน เงินปู่ขมวนมาเด้น้องใหญ่ๆนี่แม่ ตัวมันเป็นคลองอ่ะเด้ เป็นหวยเนี่ย
ลูกเขาแบะนะ
บ่ได้ผู้ได้ภาคไปผู้ได้แม่
มันพายตลาดหน้าลายๆนะ
นับลายๆแล้วก็บอดแบบยาวๆเป็นห้องได้แม่
ที่พายประท่านเขาน่ะ
แม่แต่ว่าเราก็บ่ฮู้ ลงไปสอนกับลุงยอด ลงไปสอนกับลุงยอดพัด ห่วยลุงว่ะน้ำเพียงเอิกเฮาไปลงน้ำได้ ก็เลยพากันสอน อันนั้นเราขึ้นมาก็ได้น้อยหนึ่งแบบในกลุ่มน้อยเดียวนึง ใส่แมงซอน คือกับแต่ว่ามันสิบ่คือใส่กิโลเนาะ
ใส่เยอะหน่อยอยากได้ไปใส่ เอาเวอร์มันละ
แต่กิโลเขาก็แต่ไปตั้งก้น
ใส่กิโลก็ใส่ทั้งก้นอันนี้ใส่ทั้งแอว ยามินกับยาเทนบอกว่าให้ใส่อะซะ ใส่ขี้มันออก
เอาเดี๋ยวว่าเอาน้ำมัน
ขัวแล้วก็ลงประจำอยู่ตลาดมันจะเขาดังลาน
ได้บ่หลายได้ประมาณกรอบหนึ่งแหละ เขียดโมก็มี ยาเพิ่นยุบให้ แต่ว่าแม่น้องแทนก็เคยกินอยู่แมงซ่อนนี่เพราะว่าลงรอยเอ็ดแล้วเข้าไปใต้
กูเขียนบ่ทอขุดน้ำถุง
แม่นบ่ทอดอกแม่ มื้อหน้าน่ะสิพู สิพาไปผู้แม่บัดนี้พาออกบ้านอันนี้ไปพาออกบ่อนนี่สุภาพไปอีก
โอ้ก็ไม่สามารถที่จะช่วยกันหาไม่ช่อน
โอ้ยวะ หูบ่อนหูแนวคุดแล้ววะ
น้ำสางยังลายไปไหน
โอ้ยน้ำสางนะอยู่แล้วยังลายอีแม่
เออ
งามก็งามน้ำสางนะ
ข้าวหลาสิไปนี่เอง
เออยามินยาอันนั้นสิไปผู้อื่น น้ำสางละลายน้ำสางนะงาม เอายามินน่ะนะเอาน้ำเมื่อแต่พี่เอาน้ำลงไปพุ่นไปเถาะพี่อยู่น้ำสางไปตักเอาน้ำสาง
แม่ไปเบิ่งน้ำสางก่อนจะไปเอาน้ำมากินก่อนน้ำเบิดแล้ว
เบิ่งซบแม่น้องแทนมันแตก แตกคักแตกแน่บ่ แตกเจ็บๆ อะเลียล้อแบบกินหยังก็ยากมันแห้ง
รับอยู่บ่
เราเบิ่งเราส้มตอนขัวเนาะว่ามันสิแซ่บสินัวส่ำใด
อยากนอน ทำเลย
แล้วไปที่เรียบร้อยก็ได้หลายเติบเนาะ ได้หลายยุบอยู่ ได้หลายยุบแม่น้องแทนก็สิไปขัวให้เบิ่งเนาะ ว่าใส่หยังแหน่ ก็สิใส่แป้งนัวนี่แหละเนาะใส่แป้งนัวใส่รสดี เราเบิ่งเราส้มตอนขัวได้หลายเติบ แม่น้องแทนสิเอาลงแล้วแม่น้องแทนสิขัว ตามด้วยกระเทียม ว่าสิแซ่บสินัวส่ำใดเนาะ รสดี ผงนัว เพราะว่าแม่น้องแทนก็บ่เคยหาเนาะ แต่ว่าเคยกินแต่ว่าบ่เคยหา ก่อนสิเคยกินค่ะแม่น้องแทน ได้เฒ่าแก่คนร้อยเอ็ดเนาะเพิ่นพาลงไปแล้วเพิ่นพาไป พ่อเพิ่นใต้ พ่อเพิ่น แบบใส่เสียงใส่ ไฟแล้วก็ใส่เสียงเนาะมันก็ จักมันมาแต่ทางใดลงไปหยาบได้เทื่อละคุ ได้เทื่อละถังป้าแม่น้องแทนก็ แบบ เขา ทางพุ่นเนาะบ่ฮู้ว่า พ่อน้องแทนนี่แหละลงไปยามเอาไปตัดสะอ่อนเอาขึ้นมานะ หอมกระเทียมอย่างแซ่บๆ หน้าเพิ่นเนาะ แดงสงสัยมันสิแตก อย่างแซ่บแซ่บ แซ่บแท้ ได้ของบ่หลายเนาะ ของแซ่บมีหน่อย ใส่กระเทียมนำ โอ้ย หน้าแม่น้องแทนแดงคักแดงแน่ เพราะว่าแตกตากแดด คั่วแล้วเป็นที่เรียบร้อย อายฮ้อนๆ เลยเนาะ ก็ได้ก็ถ้าผิดพลาดได้ก็แม่น้องแทนก็ขอโทษขออภัยเนาะ แล้วก็คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องน้องแทนเนาะ สบายดีป้าลุง บ๊ายบาย